มาพี่น้อง ลงมือเลยน้องรัก ตำบักหุ่ง โอ้ย เบิ่งผักสดเนี่ย สวยงาม บวบ เก็บเมื่อเช้า ผักบุ้ง เก็บเมื่อเช้า ถั่ว เก็บเมื่อเช้า <laughs> ทุกอย่าง
เก็บเมื่อเช้า
เป็นผักเก็บเมื่อเช้า <laughs> ไข่ทอดเมื่อวาน <laughs> ขนมจีนซื้อเมื่อวาน <laughs> มาพี่น้อง <laughs> นี่ผักอันนี้เก็บเมื่อวาน ผักกันจองกับผักบุ้งสดนะ โอ้ย คุณนะ แนวกิน พี่น้องเอ้ย มากมายหลากหลาย เนี่ยนะ จะกินหลายปานใดพี่น้อง เพีย เปิดผักยางตางหญ้า บ่ได้ซื้อเลยจักบาทพี่น้อง เบิ่งไหมน่ะ ถ้าเจ้าไปซื้อเขาเนี่ย เธอว่าจะหมดหลายปานใดเนี่ย
หมด
อันเนี้ยกี่กระทะเนี่ย
ไฟแดงนะ
ผักบุ้งไฟแดงเนี่ย ถ้าเต็มถ้วยเนี่ยเราต้องจ่ายกี่กระทะเนี่ย เมนูหนึ่งมันกี่บาทแล้วเดี๋ยวนี้ผักบุ้งไฟแดงอะ
กินไอ้ขี้เขียวไปข้าง
<laughs> บักหุ่งเนี่ย มันกี่ครกเนี่ยถึงจะได้เต็มถ้วยมากกว่าจังซี้นะ ต้องใช้เวลากี่ครกนะถึงจะได้เยอะขนาดเนี้ย จะบ่สามครกนั่นด้วยนะเนาะ สามครกพุ่นละพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวนี้ครกละจักบาทกรุงเทพฯ 60 พุ่นติ ครกละ 60 บาทพุ่นติ เนี่ยมันหาบ่ได้เด้ ครกบ้านเราก็ 40 แล้วเด้ ครกหนึ่งอ่ะ เอ้ย อย่าเด้อ อย่า อย่า เพีย อยู่บ้านเราอะ ย่างลงท่งก็ได้กินเลยพี่น้อง นะ ผักอะ ใบเชื่อพงเชื่อพู ก็เอาฮากมันมาฝังฝังไว้ ตอนนี้โอ้ย ถางทิ้งแต่ตายเป็น มันหลายแข้งนะคะ เอาจนไม่ได้ถางทิ้งพุ่นเด้อ แนวอยู่แนวกินน่ะ มันหลายคักโพด เอาไปเอามางูจะมาเกี่ยวคอเจ้าของ <laughs> มันหลาย พูนในอีหยังนะ ต้นบักม่วง บักคง บักเขือพวง เต็มอาญาอยู่พี่น้อง บักผักมันหลายแล้วมันจะกินบ่เบิด ก็เลยกินแนวที่มันเฮ็ดไว้ก่อนเด้อ ล่ะกินแนวนี้ก่อน มึงก็เว้าอยู่หั่นละ น้ำใดมึงสิกินจักเที่ย <laughs> เป็นคนอื่นก็ซัดเกลี้ยงตับคาแต่เว้า